น้องใส่เมสด้วยนะ
ครับขอความร่วมมือนะครับไม่อนุญาตให้ไลฟ์สดนะครับในสถานที่ราชการ
ค่ะ เจ๊แมส
ครับ
ทำไมจะไลฟ์ไม่ได้
ครับ แล้วก็งดการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ต่างๆครับ
อยากได้แมสใหม่มีแมสใหม่ปะ
น้องๆนะครับเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยนะ จะได้ไม่ต้องเป็นประเด็นในสังคมที่เป็นถกเถียงกันนะครับ ตามขั้นตอนจะได้เสร็จเร็ว
ไม่ได้ครับท่านไม่ได้คือ
ถือให้หน่อยไลฟ์เลยไลฟ์ไปเลย
มันก็สิ่งที่จะไลฟ์มันก็เป็นเรื่องของเรา ไม่ได้ขัดขวางการทำงาน
ถือให้หน่อยใส่แมสให้หน่อย
ครับ
ทำไมถึงจะไลฟ์ไม่ได้
คัดกรองเลยครับ
แล้วพี่เขาถ่ายรูปทำไมอ่ะ
ได้อยากถ่ายเลยมันมาเรามาทำหน้าที่ของเรา
การคัดกรองไข้ก็เป็นไปตามมาตรการทางสาธารณสุขนะครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเรามารายงานตัวที่เจ้า
ครับยินดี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 ครับ
เรามารายงานตัวที่สภ.ภูเขียวนะคะเจ้าหน้าที่แจ้งว่าไม่ให้เราไลฟ์สดนะคะก็เรายืนยันว่าเราจะไลฟ์เพราะว่าเป็น
ได้ครับได้เดี๋ยวให้ เรียบร้อยก่อนครับแล้วค่อยขึ้นไปทีเดียว
เดี๋ยวขอพนักงานสอบสวนช่วยกรองด้วยว่า
มีกันเท่านี้แหละครับกองเชียร์ไม่มีครับ
ส่วนไหนที่ ได้รับหมายเรียกที่จะมาพบพนักงานสอบสวนก็เชิญเฉพาะส่วนนั้นกับที่ปรึกษา
หนูถ่ายกลับนะคะพี่
ส่วนพี่น้องที่มาเป็นเพื่อนหรือมาให้กำลังใจก็ขอให้พักผ่อนเอานิยบทอยู่ด้านหน้าสถานีตำรวจครับ
บ้างถือให้มีนะ แล้วก็เดี๋ยวไม่ลงก่อน
ฝากกระเป๋าหน่อยนึง
ถ่ายไม่ใช่ขึ้นไปแล้วเหรอขึ้นไปแล้วใช่ไหม
อ้าวของผมก็มีนะคะเจ้าหน้าที่บินโดรนนะคะ
ไม่ผมนึกว่าให้เดินผ่านกัน ไม่เดิน
ขบวนเสด็จเหรอ
นึกว่าเสือเลย
อ่ะ บางถือให้หน่อยเดี๋ยวลงชื่อแป๊บนึง เออ แล้ว ได้
จังเลยอ่ะ
ขอเยอะจัง
พี่ยาใจเขาบอกให้เพื่อนรออยู่ข้างนอกเพื่อนเหงานะ เนี่ยถ้าการเมืองดีพี่จะสูบบุหรี่ได้แล้วก็ซื้อนมให้ลูกได้ด้วยนะรู้เปล่า
อย่าใจครับอย่าใจมาทำอะไรกันครับวันนี้
สวัสดีครับ วันนี้ก็มา เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มาหามาที่เดิมเขาที่เคยมาเขาเรียกกลับมา
แล้วทำไมเจ้าหน้าที่เขาถึงมาตั้งขบวนต้อนรับเราขนาดนี้ครับ
เขาบอกว่าเพื่อให้ความเขาบอกว่าให้ความปลอดภัยและให้ความอบอุ่นแก่ประชาชนและคนที่มา
พูดแบบ
ครับ
แบบนี้ผมก็สบายใจ
ขอบคุณมากครับผมก็เป็นที่เดิมนะครับสถานีตำรวจภูเขียวที่เดิมครับผม
ได้ยินแต่เสียงชื่อเสียง
เอมินไปไหนแล้วนี่
เขาไปยังไง
ไปคือตอนโควิดเดี๋ยวนี้ไงเนี่ย
เป็นไงครับตรง
มาถึงก็ต้อนรับดีมากนะครับบอกว่า ขอความกรุณาไม่ไลฟ์สดในสถานที่ราชการนะคะแต่เลยอยากถามพี่ตำรวจว่า ข้อกฎหมายข้อไหนห้ามคะว่าห้ามไลฟ์สดในสถานที่ราชการ อีกอย่างหนึ่งก็บอกมาถึงงดแสดงออกทางเชิงสัญลักษณ์นะครับ
นี่
ทำไมไม่ได้ทำไม่ได้คะ
สิทธิเสรีภาพนะครับผม
ของเรา
นี่ไปมิน
ค่ะ นี่นะคะเจ้าหน้า ทุกคนท่านผู้ชมคะเรามาอยู่ที่สภ.ภูเขียวนะคะเราเคยมาทวงคำสัญญาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่จะ ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจขอโทษนะคะน้องๆนะคะที่ โดนคุกคามนะคะไม่ให้ไปค่ายราษฎรออนทัวร์นะคะกับพวกเรานะคะ
ถ่ายรูปเซลฟี่ เอาที่ถ่ายมาส่ง
เจ้าหน้าที่มีการบินโดรนนะคะ
มันต้องขออนุญาตก่อนในการ
ต้องเอาของเรามาบินด้วย
รักษากฎหมายนะแต่ว่าแบบ
มีเท่านี้แล้วล่ะครับ มีทีมทนาย
อันนี้มีทีมทนายนะ
ไม่ได้กินข้าวเลย มีแต่ขนมอ่ะ
ไม่ข้างบนดิเสร็จแล้วก็ไปฟ้องคดีต่อ
จะได้กลับไหมอ่ะพี่อุ้ย รู้สึกยังไงคะวันนี้เดินทาง
ก็ รู้สึก งงๆนิดหน่อยว่า
ขึ้นไปแล้ว
อยากจะข้อกล่าวหาอะไร
เจ๊ทำอะไรมาแล้ว
ทำอะไร
ไม่เป็นไรคือ บางคนที่ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้มาอะไรก็โดนด้วยไม่รู้ว่า
แล้วบางคนคือแบบไม่ได้มานี่เลยอ่ะไม่ได้มีตัวแบบบางคนออกไปอยู่นครสวรรค์ยังถามอยู่เลยว่าภูเขียวคือที่ไหน
อ่าฮะ
ออกทั่วขนาดนี้วันหลังก็ไม่ต้องออกค่ะ
บางคนแค่คิดว่าจะมายังโดน
ค่ะก็ มีบางคนนะคะที่ไม่ได้มาในสถานีภูเขียวในวันนั้นนะคะก็โดนคดีไปด้วยนะคะไม่รู้ว่าไปเอาชื่อมาจากไหนนะคะเรา
แค่คิดก็ผิดแล้ว
ภูเขียวคืออะไรคะ
นี่แหละครับเขาเรียกว่ากฎหมายปิดปากประชาชนครับกฎหมายสแลปครับ เวทีเสวนาของหมู่บ้านทะลุฟ้าเราจะมีให้ความรู้เรื่องนี้อยู่นะครับ
อ่าฮะ
รับชมรับฟังได้ครับในอีกไม่นาน
สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ เราก็จะมีเวทีเสวนานะคะ ของเฟมินิสต์ปลดแอกนะคะ ก็รอชมกันได้นะคะ ตอนนี้เราก็บางส่วนมารายงานตัวที่สภ.ภูเขียวนะคะ
อัปเดตหน่อยว่าตอนนั้นเราทำอะไรไป
ตอนนั้นเรากางเต็นท์นะคะหน้าสภ.
แค่อยากกินกาแฟแล้วสภ.ผิดตรงไหนวะ อยากมา drip กาแฟแบบวิถีฮิปสเตอร์เนี่ยมันไม่
ไม่แล้วก็วันนั้นที่ว่ามีออกข่าวว่าเราตัดธงเนี่ย
เนี่ยนะคะ
ทั้งที่ตำรวจ
กูมีหลักฐานไอ้เหี้ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจให้ข้อมูลของสำนักข่าวนะคะ ว่าเรามีการตัดธงนะคะ แต่ว่าเรามีหลักฐานนะคะ ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนตัดเองนะคะ ก็มั่วอีกแล้วนะคะ
ประเด็นอย่ามามั่วได้ไหมถ้าไม่รู้จริงก็อย่ามามั่ว
ข้อฝอเยอะมาก
จะมาขอโทษน้องๆที่ไปคุกคาม ไม่ขอโทษแถม
ค่ะ ก็นอกจากตบัดสัตว์แล้วในการที่ไม่ขอโทษนะคะ ก็
จริงวันนั้นเขาพูดว่าจะขอโทษ
โดนคดีอีกแล้วนะคะ เขายืนยันว่าเขาจะ ตั้งโต๊ะแถลงข่าวขอโทษน้องๆนักเรียนนะคะ ครอบครัวที่ไปคุกคามนะคะ แต่ว่าก็ <laughs> ยัดคดีเรามานะคะ ทั้งหมดกี่คนนะ
27
27 คนค่ะ
ออกอะไรนักหนาขนาดนั้นงง
ไม่ใช่ไงออกผิดด้วยไง ก็คือออกผิดด้วย <laughs> คนที่อยู่พะเยาอยู่เนี่ยนะนครสวรรค์ก็โดน
นี่ไงนี่คือขบวนรับเสด็จแคปิตอล
เฮ้ยขบวนรับเสด็จแคปิตอลไหนเนี่ย
ยังไม่มา
ไปเซเว่น
นี่นะคะ
ค่ะที่มาวันนี้นะคะ ก็มีน้องที่จะต้องไปสอบวันนี้นะคะก็ต้องมาเพื่อรายงานตัว
นี่นะคะ
คิดดูนะคะว่าชีวิตเด็กคนคนหนึ่งที่จะต้องไปสอบ final นะคะและต้องมาทำอะไรแบบเนี้ย คิดนะคะคิดนิดนึง
ไม่ต้องคนอื่นผมก็เหมือนกันแหละ
คนนี้ก็ต้องมีสอบช่วยด้วยใช่ไหมคะ
มีสอบมีเรียนหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแต่ต้องมาถูกระบบที่มันไม่เป็นคำกดหัวเราที่จนทำให้เราไม่สามารถไปตรงนั้นได้เพราะเราอยากมาต่อต้านตรงนี้ให้
ขอกวีหน่อยค่ะยาใจ เอ้ย เอา
เอาเป็นท่อนที่เรารู้สึกว่ามันควรจะเป็นดีกว่า
ค่ะ
ที่บอกว่าใครกันเล่าเป็นเจ้าฟ้ามหานาที ใครกันเล่าเป็นเจ้าฟ้ามหาสมุทรใช่แสนสุดห่างเหินเกินจะเห็นจะยากดีมีจนหรือทนลำเค็ญพวกเราทั้งสิ้นเป็นเจ้าของฟ้ามหานาทีนั่นมันหมายถึงว่าพวกพี่ๆทั้งตำรวจหรือว่าพวกเรามันเป็นเจ้าของ
อ่าฮะ
เป็นเจ้าของพื้นที่
ไม่ใช่เจ้าของของนายแค่ใครบางคนใช่ไหมคะ
แล้วก็เรื่องอันที่บอกว่าคำสั่งนายนะมันไม่ใช่คำสั่งของพระเจ้านะครับแล้วก็เลิกได้แล้วที่บอกว่าพระเจ้าคือความจริงอ่ะความจริงต่างหากที่คือพระเจ้าแล้วก็อย่ากลัวความจริงนะ
แล้วก็เลิกได้แล้วค่ะบอกว่าทำตามหน้าที่อ่ะหน้าที่ความเป็นคนอ่ะเคยทำตามบ้างเปล่า แรงหรอ
ไม่แรงนะถ้าเป็นคนเหมือนกันนะยังฟังได้ แต่ถ้าไม่ใช่คนก็อาจจะสะดุ้งหน่อย
ใช่
ดุ้งดี
อ๋อมีขบวนต้อนรับแคปิตอลด้วย
ไม่เดินทางนั้นแล้วกันครับ
เขาล่มนะคะพี่คะ อยากให้พี่ๆเข้าร่มนะคะ โอ้ย เอาทำไมไม่ได้อยู่ห้องแอร์โอ้
Let's go สุสุรันไงพี่
โยโยโย อย่าแต่ ไล่อยู่นะแม่ เราไม่เคยกลัวตาย เฮ้ย โถ่ ปิดไลฟ์เลยไหมปิดไลฟ์เลยไหม
เอ้า
นะคะ บางปิดไลฟ์เลยไหม
ปิดไลฟ์ก็ได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวจะขอปิดไลฟ์ไปก่อนนะคะเดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์อีกทีนึงขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ